เปิดบ้านพักอังกฤษโน้ตวิเศษ เผยฤกษ์แต่งอายุ ยี่สิบห้า พร้อมมีลูก เผยฤกษ์แต่งอายุ ยี่สิบห้า พร้อมมีลูก เปิดบ้านพักอังกฤษโน้ตวิเศษ สินสอดไม่ธรรมดาแพทริเซียถึงยอมแต่งด้วย นับว่าเป็นอีกหนึ่งคู่รักที่เรียกได้ว่ามีข่าวด้วยกันมาโดยตลอด และก็ดูเหมือนว่าทั้งสองคนจะยังจับมือและฝ่าฟันอุปสรรค เดินหน้าไปพร้อมกันไม่หวั่นไหวต่อคำพูดของคนอื่น สำหรับแพทริเซียกู๊ด โน้ตวิเศษ รังสีสิงห์พิพัฒน์ น้องชายของคุณน็อตวิสรุต สามีชมพู่อารยา ที่ล่าสุดมีข่าวดีออกมาว่าคุณโน้ตได้คุกเข่าขอแต่งงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้า ทางด้านคุณแพทริเซียว่าที่เจ้าสาวป้ายแดง ได้ออกมาโพสต์ข้อความพร้อมรูปภาพสุดหวานผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว ระบุแคปชั่นเอาไว้ว่า The next chapter of our life ศูนย์สองจุดศูนย์หกจุดสองศูนย์สองสอง งานนี้ทำเอาคนในวงการบันเทิงรวมถึงแฟนคลับทางบ้าน เข้ามาแสดงความยินดีกันอย่างล้นหลาม ซึ่งก็ได้รับการเปิดเผยตัวเลขคร่าวๆว่าเฉพาะสินสอดของงานนี้เบาๆไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อยแปด ล้าน โดยมีทั้งแหวนเพชร แปดจุดแปด กะรัต ต่างหู สิบสี่ กะรัต สร้อยคอและสร้อยข้อมือรวม แปดสิบ กะรัต ราคารวมทั้งหมดประมาณ สามสิบห้า ล้าน และยังมีโฉนดที่ดิน คอนโด เรือนหอ หกสิบ ล้าน ทองและตังสดไม่ได้ระบุจำนวน ช่างหรูหราเลอค่าสมฐานะจริงๆ และว่าที่สะใภ้น้องเล็ก แพทริเซียนั้นคงจะอลังการไม่แพ้รุ่นพี่อย่างชมพู่อารยาเลยก็ว่าได้ความคืบหน้างานแต่งงานตอนนี้ก็มีความคืบหน้าและเตรียมตัวอยู่ มีฤกษ์เรียบร้อยแล้วครับ ภายในปีนี้ซึ่งก็จะเรียนเชิญทุกคนอย่างเป็นทางการอีกรอบด้วยครับ เหลืออีกไม่กี่เดือนเอง จริงๆฤกษ์เนี้ยเราได้ปีนี้เลย หรือว่าจะเป็นปี สองพันยี่สิบสี่ เลยคิดว่าเอาปีนี้ดีกว่า ช่วงประมาณเดือนธันวาคม ส่วนเรื่องวันและสถานที่จะขอแจ้งอีกที จุดไหนที่ทำให้รู้สึกมั่นใจว่าผู้หญิงคนนี้จะต้องเป็นภรรยาของเราเวลาเราอยู่ด้วยกันกับน้องก็รู้สึกว่าน้องเป็นคนที่น่ารักจริงๆ จิตใจก็น่ารักมาก ดูแล้วไม่มีอะไรที่ผมจะติเขาได้เลย เลยรู้สึกว่าคนนี้น่าจะเป็นคู่ของเรา แล้วก็อย่างที่บอกว่าผมรู้สึกจริงๆว่าถ้าไม่ใช่ปีนี้ อีก สองสาม ปีอยู่ด้วยกันผมก็ยังขอเขาอยู่ดี เลยคิดว่าน่าจะได้แล้วก็ลองดู จริงๆก็เคยได้บอกเหตุผลนี้กับเขาเหมือนกัน เพราะเขาเองก็เคยถามว่าทำไมเป็นเขา พอรู้แล้วน้องก็เขิน มองอนาคตครอบครัวของเราจะใหญ่แค่ไหน อยากปล่อยเป็นธรรมชาติก่อน แต่ตัวผมก็อยากจะมีน้องสัก สองสามคน อย่างน้อยก็อยากมีให้เท่าพี่น็อตวิสรุตพี่ชาย เพราะหลานๆที่บ้านตอนนี้ก็สิบคนแล้ว ถามว่าคุยกับน้องแล้วหรือยัง อย่างที่บอกว่าเรามีความคิดที่ค่อนข้างตรงกัน พอบอก สองสาม คนเขาก็โอเค อยากได้แฝดเลยไหม ปล่อยตามธรรมชาติเลยครับ ถ้าได้แฝดก็น่ารักดี หลังแต่งมีได้เลยไหม ต้องถามน้องครับ หนูก็อยากเป็นคุณแม่ยังสาว อยากมีลูกก่อน สามสิบ จริงๆนะ ตอนนี้กำลังจะ ยี่สิบห้า แล้ว พอมีเวลา
London Bridge is falling down, falling down, falling down. London Bridge.